ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เพิ่มความแข็งแกร่ง บ้านไม้ค่อนข้างสะอาดเจี้ยนเฉินนั่งอยู่กับครอบครัวของรอสโก้ซึ่งนั่งล้อมรอบโต๊ะไม้เพื่อทานอาหารกลางวัน อาหารค่อนข้างเรียบง่ายมีผัดผักไม่กี่จานและเนื้อสัตว์อสูรจานใหญ่ ครอบครัวรอสโก้มีสี่คนตัวเขาฮูหยินและลูกอีกสองคนซึ่งอายุประมาณสิบปี ที่โต๊ะทานข้าวรอสโก้และฮูหยินของเขายังคงคุยกับเจี้ยนเฉินแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เจี้ยนเฉินได้รับบาดเจ็บพวกเขาเพียงแค่คุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นภายในทวีปเทียนหยวน ทวีปนี้ค่อนข้างอันตรายฮูหยินของรอสโก้ฟางหุ้ยเติบโตขึ้นมาในหมู่บ้านนี้และไม่เคยออกจากหมู่บ้านมาก่อน แม้ครั้งหนึ่งรอสโก้จะเป็นทหารรับจ้าง แต่หลังจากที่อาวุธเซียนของเขาถูกทำลายและกลายมาเป็นคนพิการ รอสโก้ก็มาอาศัยอยู่อย่างสันโดษภายในหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ที่เขามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ เขาก็ไม่เคยออกไปข้างนอกและไม่เคยได้รับรู้เกี่ยวกับโลกภายนอกเลย เจี้ยนเฉินเดินทางในทวีปเทียนหยวนแค่ หนึ่งถึงสอง ปีและเขาก็อาศัยอยู่ในเมืองและเมืองที่ห่างไกล อย่างไรก็ตามเขาสามารถตอบคำถามส่วนใหญ่ของรอสโก้และฮูหยินของเขาได้ มีบางครั้งที่เด็กๆก็ถามออกมาบ้าง หลังจากมื้ออาหารแล้วรอสโก้ก็พาเจี้ยนเฉินไปเดินชมรอบๆหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งนี้เพื่อแนะนำให้เขารู้จักกับคนในหมู่บ้านและทำความคุ้นเคย หมู่บ้านครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าหมู่บ้านหวางซึ่งมีประวัติยาวนานกว่าร้อยปี หนึ่งในร้อยปีที่ผ่านมาตระกูลหวางได้มาก่อตั้งหมู่บ้านแห่งนี้ขึ้นโดยมีเพียงไม่กี่คน แม้ว่ามันจะเป็นเวลากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วที่พัฒนาตัวเองมามันก็มีเพียงไม่ถึงสามสิบครัวเรือนคนในหมู่บ้านมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคนและนอกเหนือจากผู้สูงอายุเด็กและผู้หญิงมีเพียง สามสิบถึงสี่สิบ คนซึ่งเป็นชายฉกรรจ์ที่แข็งแรง หมู่บ้านนี้ดำรงอยู่ด้วยการทำนา ขณะที่ชายฉกรรจ์ที่แข็งแรงบางคนจะตามไปล่าสัตว์ป่าในป่าหรือหาปลาในแม่น้ำมาทำอาหาร นอกเหนือจากนั้นก็จะแยกตัวออกไปทำกิจกรรมของตัวเองด้านนอก ในบ่ายวันหนึ่งรอสโก้พาเจี้ยนเฉินไปทั่วทั้งหมู่บ้านและแนะนำให้เขารู้จักเกือบทุกคนในหมู่บ้านในวันเดียว ในตอนกลางคืนรอสโก้พาเจี้ยนเฉินกลับไปที่บ้านและคนห้าคนนั่งลงที่โต๊ะอีกครั้งเพื่อทานอาหารเย็น เช่นเดียวกันตอนทานอาหารกลางวัน อาหารเย็นก็ค่อนข้างเรียบง่ายโดยมีข้าวและผัก ในช่วงเวลาอาหารเย็นเด็กชายตัวน้อยที่อยู่ข้างๆเจี้ยนเฉินก็เงยหน้าพูดอย่างอายๆว่าพี่เจี้ยนเฉินข้าได้ยินท่านพ่อบอกว่าท่านนั้นน่าทึ่งจริงๆเมื่อฟังน้องชายของนางพูดเด็กหญิงที่อยู่ข้างๆฟางหุ้ยก็เงยหน้ามองมาด้วยดวงตาสีดำกลมโตที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เด็กชายตัวน้อยคนนี้ชื่อโรเจอร์และเด็กหญิงชื่อรั่วจือทั้งสองเป็นลูกของรอสโก้และฟางหุ้ย ที เอล โนต เด็กทั้งสองมีชื่อเหมือนกันในภาษาจีน เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของเจี้ยนเฉินก็มองไปที่เด็กน้อยและหัวเราะโรเจอร์น้อยโลกภายนอกนั้นกว้างใหญ่และมีผู้คนที่น่าทึ่งกว่าพี่เจี้ยนเฉินคนนี้อีกเมื่อเจ้าโตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นโรเจอร์เจ้าควรออกไปเผชิญโลกภายนอกและเห็นมันด้วยตัวเอง ถ้าอย่างนั้นระหว่างพี่เจี้ยนเฉินและท่านพ่อใครแข็งแกร่งกว่ากัน เมื่อได้ยินคำพูดนี้รั่วจือบุตรสาวของรอสโก้กอดไม่ได้ที่จะถามอย่างอยากรู้อยากเห็น รอสโก้เริ่มหัวเราะก่อนที่จะหันมามองลูกสาวของเขารั่วจืออย่าดูถูกเจี้ยนเฉินแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าพ่อแต่เขาก็น่าทึ่งกว่าข้ามาก ผู้หญิงของรอสโก้ฟางหุ้ยจู่ๆก็ส่งสายตาเป็นประกายขณะที่นางพูดว่าอาเจี้ยนเฉินถ้าเจ้าไม่รังเกียจชีวิตที่ลำบากของพวกเราที่นี่ทำไมเจ้าไม่อยู่กับพวกเรา ทวีปเทียนหยวนนั้นอันตรายแต่หมู่บ้านที่นี่สงบสุขและปลอดภัยมากแล้วข้ายังสามารถช่วยเจ้าแนะนำหญิงสาวสวยๆในหมู่บ้านถัดไปให้เจ้า เจี้ยนเฉินยิ้มเล็กน้อยขณะที่เขานึกถึงคำพูดของฟางหุ้ยและตอบปฏิเสธข้าต้องขอขอบคุณในความหวังดีของฮูหยินแต่ข้ายังมีสิ่งที่ต้องทำในโลกภายนอกดังนั้นด้วยเหตุผลเหล่านี้ข้าจึงไม่อาจอยู่ที่นี่นานเกินความจำเป็นเขาตอบพร้อมกับยิ้มอย่างขมขื่น นั่นไม่เป็นไรพวกหนุ่มๆทุกคนก็เป็นแบบนี้พวกเขามีสิ่งที่ต้องทำสำหรับเด็กน้อยอย่างเจี้ยนเฉินพวกเขาควรจะออกเดินทางไปทั่วในทวีปเทียนหยวนและสนุกสนานกับโลกนี้อย่าเดินทางสุ่มสี่สุ่มห้าในพื้นที่เหล่านี้รอสโกพูดกับเจี้ยนเฉินเขาเดินทางไปทั่วโลกในฐานะทหารรับจ้างดังนั้นเขาจึงรู้ว่าเจี้ยนเฉินรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความคิดนี้ ฟางหุ้ยจ้องมองรอสโก้ด้วยความผิดหวังในใจของนางถ้านางสามารถหาหญิงสาวดีวดีพอที่จะแต่งกับเจี้ยนเฉินเขาจะคอยค้ำชูหมู่บ้านนี้และช่วยคนอื่นๆในหมู่บ้านนี้ออกไปล่าสัตว์ด้วยวิธีนี้ก็สามารถรับประกันความเป็นอยู่ที่ดีในหมู่บ้านได้ หลังมื้อเย็นเจี้ยนเฉินก็กลับไปที่ห้องเล็กๆของเขาเพื่อพักผ่อนทั้งวันในห้องนี้เดิมทีตั้งใจจะเก็บทำเป็นห้องเก็บของแต่เจี้ยนเฉินเข้ามาอยู่ชั่วคราวรอสโก้จึงทำความสะอาดห้องจากนั้นเพื่อให้เจี้ยนเฉินได้พักรักษาตัวรอสโก้จึงได้เอาเตียงมาไว้ในนั้น เจี้ยนเฉินปิดประตูห้องเขานั่งขัดสมาธิที่เตียงของเขาและหยิบแกนอสูรระดับสามออกมาสามอันจากเข็มขัดมิติของเขาเพื่อบ่มเพาะ หลังจากพักมาครึ่งเดือนเจี้ยนเฉินได้พยายามอย่างมากในการขับไล่สิ่งตกค้างอยู่ในร่างกายของเขาหลังจากนั้นตอนนี้เขามีความสามารถพอที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้โดยไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นรวดเร็วเกินไปอย่างมากหรือธาตุไฟเข้าแทรกจากการใช้แกนอสูร เจี้ยนเฉินยังคงดูดซับพลังงานจากแกนอสูรอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วที่น่ากลัวทันทีที่มันเข้าสู่ร่างกายของเขาองค์ประกอบที่บ้าคลั่งในพลังงานจะถูกดูดซึมเข้าไปในแสงสีฟ้าม่วงในตันเถียนของเขาพร้อมกับส่งพลังงานที่ดีออกมา บางทีอาจจะเป็นเพราะเจียนเฉินได้ใช้พลังงานในแกนอสูรด้วยความเร็วที่รวดเร็วอย่างมากทำให้มันมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมแต่ตันเถียนของเขาก็ดูดซับพลังงานที่มากขึ้นกว่าเดิมเช่นกันในขณะนี้เจี้ยนเฉินก็สามารถใช้พลังงานได้ถึงสองในสิบส่วนของพลังงานทั้งหมดที่อยู่ในแกนอสูรเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราไม่ถึงหนึ่งส่วนอย่างที่ผ่านมาเมื่อเขาเทียบกับเซียนธรรมดา ตอนนี้เจี้ยนเฉินต้องการที่จะทำให้ความแข็งแกร่งของเขารวดเร็วขึ้นจนทะลวงไปยังขอบเขตเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ สองสามวันต่อมาเจี้ยนเฉินก็ยังคงไม่ได้ออกจากห้องและยังคงฝึกฝนต่อไปแม้ว่าเขาจะกินอาหารกับครอบครัวรอสโก้ทุก สองถึงสาม วันแต่เนื่องจากที่เขาเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญเขาก็ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันเหมือนกับคนปกติ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทะลวงผ่านอีกครั้งพริบตาเจี้ยนเฉินก็อยู่ในหมู่บ้านหวางแห่งนี้มาเดือนหนึ่งแล้วในเวลาที่ผ่านมานี้เจี้ยนเฉินไม่เคยออกมาจากห้องของเขาเลยเขาเลือกที่จะใช้เวลาทั้งวันในห้องเพื่อบ่มเพาะอย่างสงบทุก สองถึงสาม วันหรือบางครั้งก็ทุกสี่วันเขาจะออกมาทานอาหารพร้อมกับครอบครัวรอสโก้แต่นอกเหนือจากนี้เขาจะอยู่แต่ในบ้านและหลังจากที่เขาทานอาหารเสร็จแล้วเขาก็ยังคงบ่มเพาะต่อไปโอกาสที่จะออกไปจากหมู่บ้านนั้นยิ่งยากยิ่งขึ้น หลังจากที่ใช้เวลาครึ่งเดือนในการบ่มเพาะพลังเซียนของเจี้ยนเฉินก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นจากการที่ใช้แกนอสูรไปมากมายและหมดไปอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามเขายังคงมีแกนอสูรระดับ สามถึงสี่ อีกมากมายในเข็มขัดมิติที่เขาได้ฆ่าเซียนผู้เชี่ยวชาญหลังจากที่เขากลับไปที่เมืองฟินิกซ์ด้วยแกนอสูรที่มากมายเขาไม่ต้องกลัวว่าจะต้องออกไปหามันอีกยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีแกนอสูรระดับห้าอยู่ในแหวนมิติของเขาซึ่งมันดีกว่าแกนอสูรระดับสี่นับร้อยอันรวมกันเสียอีกเขาสามารถใช้พวกมันตัดผ่านไปเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ตอนนี้เจี้ยนเฉินอยู่ในขั้นสุดยอดของเซียนผู้เชี่ยวชาญแล้วสิ่งเดียวที่ขวางไม่ให้เขายกระดับไปยังเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษคือม่านที่ขวางกั้นบางๆในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้เจี้ยนเฉินไม่กล้าที่จะหยุดบ่มเพาะเมื่อลืมตาจะเห็นได้ถึงความสงบอยู่ในสายตาของเขาและมีอารมณ์ที่เบาบางกระจายออกมามันต้องใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนก่อนที่เขาจะทะลวงผ่านมันเป็นความอับอายมากที่สิ่งอันตรายที่หลบซ่อนอยู่ในร่างกายของเขาขัดขวางการตัดผ่านของเขาทันทีที่เขาตัดผ่านไปเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเขาจะกลับไปแก้แค้นตระกูลเทียนซ่งในเมืองเวกก็เป็นได้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆเจี้ยนเฉินทำร่างกายให้สงบและนำแกนอสูรระดับสี่กว่าสิบชิ้นออกมาจากเข็มขัดมิติและวางไว้ที่ตักของเขาเพื่อเริ่มการบ่มเพาะ เพราะว่าเขาอยู่ในจุดวิกฤตก่อนที่เขาจะทะลวงผ่านเขาต้องการพลังมากกว่านี้ในเวลาเดียวกันเขาก็ไม่มีเวลามากพอที่จะเอาแกนอสูรออกมาจากเข็มขัดมิติตลอดเวลาเพราะงั้นเขาจึงต้องเอามันออกมาพร้อมกันทีเดียว เมื่อเตรียมการเสร็จสิ้นเจี้ยนเฉินก็ถือแกนอสูรระดับสี่ไว้ในมือแต่ละข้างและเริ่มหลับตาทำสมาธิ หลับตาและอีกวันก็ผ่านพ้นไปสำหรับเจี้ยนเฉินบ่ายวันถัดมารอสโก้และฮูหยินรวมทั้งลูกๆของเขาก็มารวมตัวกันเพื่อทานอาหารกลางวัน นี่เจี้ยนเฉินเอาแต่บ่มเพาะมากเกินไปแล้วเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วเขายังออกมาทุกๆ สามถึงสี่ วันหรือมากกว่านั้นเพื่อมาทานอาหารข้าไม่รู้ว่าเขาอดทนมันได้อย่างไรแอละมันก็ผ่านมาสี่วันแล้วที่เขาไม่ได้ออกมาจากห้องแม้แต่ก้าวเดียวไอ้หยา ข้ากังวลว่าเขาจะฝึกหนักจนล้มป่วยฟางหุ้ยมองไปที่ประตูห้องเจี้ยนเฉินที่ปิดอยู่พร้อมกับใบหน้าที่แสดงความกังวลออกมา รอสโก้หัวเราะกับคำพูดของนางฟางเอ๋อเจ้าไม่เคยสัมผัสกับพลังเซียนแต่มันเป็นพลังที่เหลือเชื่อและลึกลับเจี้ยนเฉินฝึกหนักกว่าข้าอย่างน้อยๆก็ร้อยเท่าแต่เขาก็ยังไม่ได้ฝึกจนบาดเจ็บสำหรับการไม่กินอาหารนั้นไม่จำเป็นต้องพูดเลยในทวีปเทียนหยวนผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งจริงๆนั้นสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องกินอาหารอย่างน้อยสิบวันโดยไม่มีปัญหาตัวข้าเองบางครั้งก็ไปไหนโดยไม่ต้องกินอะไรกับสหายอย่างน้อยห้าวันและยังมีเรี่ยวแรงเหลือพอที่จะต่อสู้กับพวกโจรอีก ฟางหุ้งย่นจมูกด้วยความรังเกียจเจ้าก็คือเจ้าและเจี้ยนเฉินก็คือเจี้ยนเฉินอย่าลืมว่าตอนนั้นเจ้าอายุสามสิบปีเข้าไปแล้วเจี้ยนเฉินเป็นเพียงเด็กหนุ่มวัยยี่สิบปีที่มีร่างกายไม่ได้กำยำล่ำสันร่างกายของเขาจะมาเทียบกับเจ้าในเวลานั้นได้อย่างไร รอสโก้ถอนหายใจและกล่าวว่าฟางเอ๋อเจ้าไม่เคยเดินทางไปทั่วทวีปดังนั้นเจ้าเลยไม่รู้ว่าพวกเขาทำงานกันอย่างไรให้ข้าอธิบายกับเจ้าหน่อยความแข็งแกร่งของผู้คนไม่ได้นับตามอายุ อาจจะมีคน สองถึงสาม คนที่มีความสามารถแต่ก็ไม่อาจควบกลั่นพลังเซียนให้มาเป็นอาวุธเซียนได้หลังจากผ่านมาทั้งชีวิตและคน สองถึงสาม คนนั้นก็ยังเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์พวกเขามีแม้กระทั่งทรัพยากรแต่ก็ไม่อาจไปสูงได้มากกว่านี้ ยกตัวอย่างหมู่บ้านหวางของเราหลังจากผ่านมาหนึ่งร้อยปีคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็เป็นแค่เซียนระดับสูงเท่านั้นสำนักหลายแห่งในทวีปเทียนหยวนมีมาตรฐานอยู่ที่เซียนระดับสูงเป็นอย่างน้อยหากจะจบการศึกษามีคนหลายคนที่อายุไม่ถึงสามสิบปีก็มีความแข็งแกร่งเท่ากับหัวหน้าหมู่บ้านของเรา ฟางหุ้ยพยักหน้าราวกับว่านางเข้าใจแม้ว่าสิ่งที่เจ้าพูดถูกแต่ความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินก็ไม่อาจบอกได้มากนักเขายังเด็กเกินไป ขณะที่รอสโก้กำลังจะเปิดปากอธิบายให้ฟางหุ้ยอีกครั้งก็เกิดลมหมุนออกมาจากห้องของเจี้ยนเฉินทำให้ฝุ่นทรายบินไปทั่วทุกหนทุกแห่งรวมทั้งโต๊ะอาหาร บัดซบมีลมกรรโชกที่แรงอย่างนี้ได้อย่างไร รอสโก้ตะโกนก่อนที่จะเดินไปปิดประตูฮือออฮืออท่านพ่อท่านแม่มีผมเข้าตาข้าข้ามองไม่เห็น รั่วจือเอามือปิดหน้ามีน้ำตาไหลออกมาพร้อมกับร้องไห้ ฟางหุ้ยรับไปหารั่วจือทันทีและปลอบนางว่าเงียบไม่ต้องร้องแม่มาแล้วให้แม่ช่วยเจ้าเอาผงออกจากตาลืมตาขึ้นช้าๆรอสโก้มองกลับไปที่โต๊ะซึ่งทุกจานตอนนี้เต็มไปด้วยฝุ่นอย่างสับสนก่อนที่เขาจะพูดกับครอบครัวของเขาอย่างจริงจังพวกเจ้าอยู่ที่นี่ก่อนข้าจะไปตรวจสอบดูลมพายุนี้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันสิ่งเหล่านี้มีลางว่าอาจจะเป็นอันตรายรอสโก้เดินไปเปิดและปิดประตูอย่างไวออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว ด้านนอกลมพายุที่เกิดขึ้นอย่างกระทันทำให้ทุกที่เต็มไปด้วยฝุ่นที่บินไปทั่วลอยขึ้นไปบนฟ้าและบดบังดวงอาทิตย์ทำให้มันไม่อาจมีแสงส่องลงมาได้เว้นแต่ประกายจางๆเสื้อผ้าบางส่วนที่แขวนไว้ด้านนอกต่างก็ลอยขึ้นไปบนอากาศและโบกไปมาแม้แต่กระเบื้องบนหลังคาก็ถูกยกขึ้นเล็กน้อยในขณะที่กระท่อมเก่าๆถูกทำลายจากพายุ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มีพายุอย่างกระทันหันนี่มันเป็นเรื่องน่าแปลกจริงๆมันเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรงมาก จากที่ไกลๆผู้ชายทุกคนในหมู่บ้านหวางต่างก็ออกมาจากบ้านและเต็มไปด้วยความสับสน รอสโก้มองไปรอบๆก่อนที่สายตาของเขาจะมองไปยังห้องเล็กๆที่เจี้ยนเฉินอยู่ดวงตาของเขาหรี่ลงเมื่อเขาตระหนักได้ว่าฝุ่นละอองที่ปลิวออกมานั้นออกมาจากห้องของเจี้ยนเฉิน หลังจากที่เดินทางมาหลายปีรอสโก้สามารถที่จะรู้และสรุปได้อย่างรวดเร็วต้องขอบคุณประสบการณ์ของเขาในฐานะเซียนผู้เชี่ยวชาญดวงตาของเขาก็เบิกกว้างเขาเริ่มคิดเกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดพายุขึ้นเป็น เป็นไปได้หรือไม่ลมพายุเหล่านี้เกิดจากการที่เจี้ยนเฉินบ่มเพาะความคิดนี้ทำให้หัวใจของรอสโก้ลังเลจริงๆแล้วเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเมื่อมองดูผลลัพธ์เหล่านี้เมื่อสิบปีก่อนตอนที่เขาเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญเขาก็เคยมีประสบการณ์อย่างนี้แต่น้อยมากเขาไม่อาจเชื่อได้เลยว่าเจี้ยนเฉินจะไปไกลกว่าเขาในเส้นทางสายนี้ ข้าต้องเข้าใจผิดเป็นแน่ที่คิดว่าเจ้าหนูนี่จะทะลวงเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญเขาอาจจะกลายเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษแล้วตอนนี้รอสโก้คิดแม้ว่าเขาจะเป็นคนพิการแต่ประสบการณ์มากพอที่จะเข้าใจสิ่งที่เจี้ยนเฉินเป็นอยู่ในตอนนี้ ดูนั่นทุกคนลมมาจากทางทิศนั้นเสียงหัวหน้าหมู่บ้านตะโกนออกมาพร้อมกับชี้นิ้วออกไป เมื่อได้ยินอย่างนั้นทุกคนก็มองไปตามทางที่นิ้วได้ชี้ออกไปก่อนที่จะตระหนักว่ามันคือบ้านของเจี้ยนเฉินหัวหน้าหมู่บ้านพูดถูกมีลมออกมาจากทิศทางนั้น แค่มองดูมันเป็นฝุ่นมากมายกระจายออกมาจากที่นั่น งั้นก็ไปเร็วๆเลยใช่แล้วงั้นก็ไปดูกันว่ามันเกิดอะไรท้ายที่สุดกลุ่มคนจำนวนหนึ่งก็มุ่งไปที่หน้าห้องของเจี้ยนเฉินทันทีที่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอสโก้ก็รีบเข้ามาขวางพวกเขาไว้หัวหน้าหมู่บ้านจะดีที่สุดที่เราจะไปที่อื่นเพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนเจี้ยนเฉิน รอสโก้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ข้าเห็นว่าพายุเกิดขึ้นจากที่นี่หัวหน้าหมู่บ้านถามรอสโก้ด้วยความสับสนใบหน้าของหัวหน้าหมู่บ้านก็เคร่งขรึม ถูกต้องรอสโก้เกิดอะไรขึ้นในห้องนั่นเข้าซ่อนสมบัติบางอย่างหรือเปล่าหัวหน้าหมู่บ้านถามอีกครั้งถูกต้องรอสโก้เจ้าควรจะซื่อสัตย์หากเจ้ามีสมบัติใดๆเจ้าควรจะเปิดเผยให้พวกเราดู เร็วๆแสดงสมบัติให้ทุกคนดูข้ายังไม่เคยเห็นอะไรที่ทำให้เกิดลมพายุเลย ในขณะที่แต่ละคนต้องการมีส่วนร่วมพวกเขาก็อยากจะเห็นว่ามันมีสมบัติใดๆซ่อนอยู่ภายในห้องเสียงของพวกเขาแต่ละคนต่างก็บอกให้เอาออกมา ชู่ววเครื่องหมายตัวหนอนทุกคนเงียบรอสโก้อดไม่ได้ที่จะทำให้ทุกคนเงียบอย่าเข้าใจข้าผิดนะทุกคนข้าไม่ได้ซ่อนสมบัติอะไรเลยนี่เป็นผลมาจากการบ่มเพาะของเจี้ยนเฉินจากประสบการณ์ที่ผ่านมาตอนที่เป็นทหารรับจ้างเดินทางข้ามทวีปตามที่ข้าเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะการบ่มเพาะของเจี้ยนเฉินกำลังจะทะลวงขอบเขตช่วงเวลานี้สำคัญอย่างมากหากเขาถูกรบกวนมันอาจจะเกิดหายนะให้กับเจี้ยนเฉินเดินไปจากที่นี่ก่อนเราจะต้องไม่ไปรบกวนการบ่มเพาะของเจี้ยนเฉิน โอ้มันเป็นอย่างนั้นหรอกหรือไม่มีทางข้าเคยเห็นเจี้ยนเฉินมาก่อนแต่ข้าไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนเก่งกาจถึงขนาดเรียกลมเรียกฝนได้แบบนี้ รอสโก้เจ้ากำลังหลอกพวกเรางั้นหรือ ฝูงชนต่างบ่นออกมาด้วยความสับสน พวกเขาเป็นคนในหมู่บ้านและไม่เคยเดินทางออกไปข้างนอกในทวีปเทียนหยวน เลยมีคนจำนวนมากที่สงสัยการกระทำของรอสโก้ พวกเขาไม่เชื่อว่าเด็กหนุ่มอย่างเจี้ยนเฉินจะมีความแข็งแกร่งเช่นนี้ได้ สำหรับพวกเขานี่เป็นปริศนาที่ต้องค้นหาความจริง หัวหน้าหมู่บ้านมองไปยังห้องของเจี้ยนเฉินด้วยความตกใจก่อนที่จะสูดลมหายใจลึกๆทุกคนสิ่งที่รอสโก้พูดนั้นมีส่วนถูกอยู่บ้าง แต่ไม่ว่าคำพูดของรอสโก้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ พวกเราก็จะได้รู้กันในเร็วๆนี้พวกเรารออยู่ที่นี่และหลีกเลี่ยงที่จะรบกวนเจี้ยนเฉิน คำพูดของหัวหน้าหมู่บ้านมีน้ำหนักอย่างมากในสายตาของทุกคน คำพูดของเขาทำให้หลายคนไม่กล้าฝ่าฝืน ทุกคนเริ่มเดินไปอย่างเงียบๆไม่นานพวกเขาก็เดินห่างออกมาจากห้องของเจี้ยนเฉิน ลมพายุยังคงสร้างความเสียหายอย่างน้อยมากกว่าในระยะหนึ่งร้อยเมตรซึ่งมันก็ครอบคลุมทั้งหมู่บ้าน ทุกคนถอยห่างออกไปอีกห้าสิบเมตรและมองดูเล็กน้อยหลังจากนั้นอยู่ครู่หนึ่งคนชราเด็กและผู้หญิงทุกคนก็ออกมาทั้งหมดพร้อมกับชายวัยกลางคนที่ยังคงมองไปที่พายุฝุ่นลึกลับนั่น ตอนนี้ในหมู่บ้านหวางมีคนประมาณหนึ่งร้อยคนชายฉกรรจ์ทุกคนถูกทิ้งไว้ให้จับตามองพื้นที่เหล่านั้นที่เกิดภาพแปลกๆออกมาสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่สิ่งที่น่าดึงดูดสายตาในทวีปเทียนหยวนแต่สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ที่ซึ่งถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนี่เป็นสิ่งที่แปลกมาก ทำไมข้ารู้สึกเหมือนหัวใจจะเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆมันแทบจะหายใจไม่ออกชายชราคนหนึ่งพูดอย่างสับสนขณะที่เอามือนวดหน้าอก ใช่ข้ายังรู้สึกเหมือนหน้าอกของข้าจะยุบเข้าไปจนข้ารู้สึกแย่ยิ่งไปกว่านั้นข้ารู้สึกว่าข้ากำลังแบกของหนักๆไว้ที่หลังชายวัยกลางคนก็พูดคล้อยตาม ข้าด้วยหน้าอกของข้าแน่นจนหายใจไม่ออกราวกับมีก้อนหินกำลังทับมาที่หน้าอกของข้าข้าแทบจะหายใจไม่ได้เลย พวกเจ้ารู้สึกอย่างไงบ้างรู้สึกแปลกๆหรือไม่ข้าคิดว่ามันเป็นเฉพาะข้าเท่านั้นที่รู้สึกแบบนี้ข้าก็รู้สึกอย่างนั้นเช่นกันข้าด้วยเมื่อได้ยินทุกคนพูดแล้วหัวใจของรอสโก้ก็เต้นผิดจังหวะทันทีที่ตระหนักถึงสถานการณ์เขาตะโกนออกมาว่าทุกคนหนีไปนี่คือแรงกดดันที่เรามองไม่เห็นมีเพียงแค่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะแผ่กระจายมันออกมาได้มันจะกดดันทุกคนรอบๆจอมยุทธระดับสูงจะใช้พลังเหล่านี้จำกัดอากาศและทำให้พวกเขาหายใจไม่ออกจนตาย การแสดงออกของทุกคนเปลี่ยนไปอย่างมากรวมถึงหัวหน้าหมู่บ้านพวกเขาทั้งหมดรีบถอยห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตรแม้ว่าพวกเขาส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าแรงกดอากาศนี้เป็นอย่างไรพวกเขาก็ยังคงเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่จอมยุทธระดับสูงบางคนสามารถทำให้แรงกดดันเหล่านี้กดดันให้พวกเขาตายได้ คลืนอัญประกาศคู่หลังจากที่ทุกคนถอยห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตรทันใดนั้นเสียงดังสนั่นก็ดังขึ้นมาบ้านไม้หลังเล็กๆที่เจี้ยนเฉินอาศัยอยู่ได้ถูกทำลายเป็นชิ้นๆจากนั้นก็มีร่างมนุษย์คนหนึ่งทะลุหลังคาขึ้นไปบนอากาศราวกับลูกศรและสูงถึงห้าสิบเมตรในพริบตา ยักษ์อัญประกาศคู่เจี้ยนเฉินพุ่งขึ้นไปบนอากาศกว่า ห้าสิบ เมตรและมีเสียงหวีดหวิวขณะที่กำลังพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนที่จะตามมาด้วยเสียงที่ดังกึกก้องในเวลาเดียวกันพลังเซียนก็พวยพุ่งขึ้นมาและหลอมรวมอยู่ในมือซ้ายพร้อมกับคลื่นพลังแสงที่รวมตัวกันเป็นลูกกลมที่เกิดขึ้นจากการหลอมรวมของพลังเซียนจากนั้นมันก็พุ่งออกจากมือของเขาและพุ่งไปยังพื้นดินเบื้องหน้า ปังอัญประกาศคู่เมื่อลูกกลมพลังแสงพุ่งกระทบพื้นดินเสียงที่ดังกึกก้องสั่นสะเทือนไปทั่วอากาศควันและฝุ่นจำนวนมากก็ฟุ้งขึ้นหลังจากที่มันกระจายจนตกตะกอนก็พบว่ามีหลุมขนาดใหญ่ที่กว้างกว่า สี่ถึงหก เมตรและลึกกว่า ห้า เมตรขึ้นมา พลังเซียนเริ่มปรากฏและหลอมรวมอีกครั้งในมือขวาของเจี้ยนเฉินในครั้งนี้มันควบแน่นอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นกระบี่สีเงินพร้อมส่องแสงเรืองรองมันสามารถแข่งกับแสงอาทิตย์ที่ดึงดูดให้ผู้คนต้องแหงนมองดูเหมือนว่ากระบี่เล่มนี้จะสว่างเจิดจ้ายิ่งกว่าแสงอาทิตย์ ทันใดนั้นแสงสีเงินก็ส่องประกายและกระบี่ก็พุ่งทะลวงผ่านอากาศอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าปราณกระบี่จำนวนหนึ่งที่แหลมคมกรีดกรายออกมาจากตัวกระบี่พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วและกระทบพื้นดินห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตรด้วยความรวดเร็วสูงมันตัดผ่านหินได้อย่างเงียบเชียบแอและทิ้งไว้แค่รอยแยกบางๆโดยไม่มีการแตกร้าวใดๆจากรอยแผลนั้น หลังจากการทะลวงผ่านครั้งนี้ร่างกายของเจี้ยนเฉินก็เริ่มร่อนลงสู่พื้นอย่างช้าๆแม้ว่าเขาจะสามารถกระโดดได้สูงถึงห้าสิบเมตรภายในครั้งเดียวแต่เขาก็ลอยอยู่บนอากาศอยู่เพียงชั่วเวลาหนึ่ง เจี้ยนเฉินลงมาที่พื้นพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขามันเป็นรอยยิ้มที่มั่นใจตัวเองมากหลังจากที่บ่มเพาะแบบไม่หยุดพักเป็นเวลานานกว่าครึ่งเดือนความแข็งแกร่งของเขาก็ทะลวงจากเซียนผู้เชี่ยวชาญไปยังเซียนผู้เชี่ยวชาญระดับสูง